สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน นักเรียนทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ระบาด จึงทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้นะคะ ครูป้อมจึงทำคลิปวิดีโอเพื่อจะมาสอนนะคะ ในหน่วยของปฐมนิเทศ ปฐมนิเทศก็คือการแนะนำนะคะ แนะนำโรงเรียนของเรา คุณครูของเรา เพื่อนของเรานะคะ แล้วก็ชั้นที่เราจะมาเรียน เดี๋ยวครูป้อมจะเริ่มจากการแนะนำตัวครูป้อมก่อนเลยดีกว่านะคะ ชื่อคุณครูชวรรณพัฒน์ชอบธรรมค่ะ แล้วเราก็จะมีคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณครูอีกหนึ่งท่านก็คือคุณครูมายุรีเทียนศรี แล้วสมาชิกในห้องของเราเนี่ยก็จะมี 11 คนค่ะ ปีนี้นะคะมี 11 คนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปชมกันได้เลยนะคะ โรงเรียนวัดบางสะแกนอก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก อยู่ในซอยเทิดไทย 33 แขวงตลาดพลู เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร มีอาคาร 2 อาคารนะคะ นี่คือห้องเรียนอนุบาล 1 อยู่ชั้น 3 ของอาคารค่ะ และนี่คือคุณครูประจำชั้นครูชวรรณพัฒน์ชอบธรรมหรือครูป้อม ส่วนนี่คุณครูมยุรีเทียนศรีคุณครูพี่เลี้ยง ซึ่งจะคอยช่วยครูป้อมดูแลนักเรียนอยู่ในห้องของเรานะคะ สมาชิกในห้องเรียนของเรามีทั้งหมด 11 คนค่ะ แต่ตอนนี้ยังขาดรูปของนักเรียนอยู่ เดี๋ยวเปิดเทอมมาถ่ายรูปกันนะคะ ส่วนบรรยากาศในห้องเรียนของเราก็จะมีมุมต่างๆค่ะ อย่างเช่น ตอนนี้หน้าห้องของเราเป็นยังไงคะ สวยไหมคะนักเรียนคะต่อไปนะคะก็จะเป็นป้ายต่างๆที่อยู่ในห้องเรียนของเรา เช่นกอไก่ถึงฮอนกฮูก 1 สัปดาห์มี 7 วัน ยังมีบอร์ดอีกมากมาย สีสันสวยงาม จะให้นักเรียนมาค้นคว้าหาความรู้กันภายในห้องเรียนของเรานะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่จะให้ความสนุกสนานกับเด็กๆได้ค่ะ อย่างเช่น สไลเดอร์ รูปเสือ ยังรอนักเรียนให้มาเล่นกันอยู่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นบ้านบอล บ้านบอลบ้านนี้ยังรอคนมาเล่นอยู่ เดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันนะคะเด็กๆ ส่วนนี้เป็นมุมหนังสือที่มีหนังสือนิทานเยอะแยะมากมาย รอให้นักเรียนมาค้นคว้ากันค่ะ มุมวิทยาศาสตร์และมุมศิลปะ แล้วยังมี เกมการศึกษาอีกมากมายที่ยังรอเด็กๆ มาเล่น มาหา มาเยี่ยมเยียนกันนะคะ ในโรงเรียนของเรายังมีสถานที่ที่นักเรียนจะต้องรู้จักกันอีกนะคะ สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่สำคัญเลยก็คือ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของโรงเรียนวัดบางสะแกนอกเป็นยังไงบ้างคะ สะอาด สวยงาม แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ยังมีอีกสถานที่หนึ่งค่ะ โรงอาหาร เอาไว้สำหรับเด็กๆมานั่งรับประทานอาหารนะคะ โรงเรียนของเรายังมีสถานที่ที่นักเรียนจะต้องรู้จักอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาแล้วครูป้อมจะพานักเรียนไปเดินดูให้รอบโรงเรียนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าอยากมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมเมื่อไหร่แล้วครูป้อมจะแจ้งไปอีกทีนึงนะคะ วันนี้ครูป้อมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ